แม่ก่อนแม่ทุกคนทั่วแม่ก่อนแม่ทุกคนทั่วบ้าน
จริงหรือเปล่า
กิน
อยากอะไรนะ
อยากกอดแม่ทุกวันเป็น
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ที่มันเป็นโดนสาวใหญ่อ่ะ
อ๋อ
หนูอันนี้ด้วย
ในเลฟบันไดเป็นยังไงนะ เดินยังไง โอเค
หนูทำไม่เป็นหรอมันไม่มีประตูลงน่ะประตู แล้วมันจะกดยังไง ไม่เห็นจะมีที่กด จะไปนู่นแล้ว ดู ดูไปแล้ว
หึ